นี่เบลินทำไมบ้านเธออยู่สูงจังเลยล่ะเนี่ย
ฮึ ฮึ มันก็ไม่สูงถึงขนาดนั้นสักหน่อยอย่าบ่นมากนะ มาเร็ว ฮึ นี่ไงถึงแล้ว
อ๋อในที่สุดก็ถึงบ้านของเบลินสักที
คิดถึงแม่มากๆเลย
อ๋อคิดถึงแม่งั้นเหรอเราก็ต้องรีบเข้าไปทักทายคุณแม่แล้วล่ะ
หนูกลับมาแล้วค่ะแม่
ยินดีต้อนรับกลับมานะลูก อ้าว แล้วเด็กผู้ชายคนนั้นใครน่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณแม่ตัวกับผมนั้นมีนามว่าดีแลนลอเรตครับผม
อ๋อ โอเค งั้นฝากดูแลเบียร์ลินให้ดีๆด้วยนะ ไปนั่งที่โต๊ะกันก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวแม่ทำอาหารไปให้
มาเร็วดีเลนมานั่งกัน
อืมได้เลย นั่งตรงนี้สินะ นี่เบลินบ้านของเธอนี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย จะอยู่ได้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โหเอาซะฉันเกรงใจเลย
เอ๊ะใครค่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แล้วนายชอบที่นี่ไหม
ฉันชอบที่นี่มากๆเลยละ
มันก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพราะว่ามันแคบ แต่มันก็ไม่ได้แคบมากถึงขนาดนั้นหรอก เฮ้ๆอายุเรามากินข้าวกันดีกว่า
ได้เลยอาหารเต็มโต๊ะเลยนะเนี่ยน่าอร่อยจัง
อายุ เงียวเงียว
อืมอร่อยชะมัดเลยนะเนี่ย
อร่อย งับ
อาชื้อ แม่เอาอาหารมาเติมให้แล้วนะแป๊บนึงฮึบ แม่เติมอาหารให้ กินกันเยอะๆนะ เดินทางมาคงเหนื่อยกันมากนะสิ กินเยอะๆล่ะ เอ๊ะ นี่เอาไอติมไปกินด้วย
ขอบคุณค่ะแม่
จะได้มีพลังเยอะๆ
เออเออขอบคุณครับ
ยอมยอมอร่อยอร่อย
เบลินนี่ชอบทานไอติมจริงๆด้วยสินะ ถ้าอร่อยก็ทานเยอะๆนะ
ดีแลน ตามแม่มานะลูก แม่จะพาไปดูห้องของลูกนะ
อ๋ออ๋อโอเคได้ครับ โอ้มีห้องให้ผมด้วยเนี่ย โห ห้องใหญ่จัง
ลูกเดินทัวร์ห้องได้เลยนะ ถ้าไม่ชอบตรงไหนก็สามารถปรับปรุงได้ล่ะ มาบอกแม่ได้
โอเคครับผม
โอเคนั้นแม่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบายครับผม โอ้ อ๋อ กลับมาเหนื่อยๆขอนอนพักสักหน่อยนะบ้านเบลินนี่ใหญ่ชะมัดเลยนะเนี่ยยังไงก็ต้องขอบคุณเบลินแล้วนะ ที่ให้ฉันมาอยู่ด้วยเนี่ย
เบียริน เบียรินไปกลับห้องกันดีกว่าไหม
โอเคค่ะแม่
ไปนอนกันได้แล้ววันนี้ก็ดึกมากแล้วนะ
ว้า ห้องก็ยังสวยเหมือนเดิมเลย แม่คะหนูคิดถึงแม่มากเลยนะ กอดกอด
แม่ก็คิดถึงลูกเหมือนกัน ไปนอนกันเถอะนี่ก็ดึกมากแล้วนะ
ค่ะแม่ เฮ้ย ชึบ
ฝันดีนะลูก
ฝันดีค่ะแม่
เบลินรีบตามมาเร็ว
นอนด้วยสิ
นี่ก็ถึงเวลาไปโรงเรียนกันแล้วสินะแม่คงคิดถึงแย่เลย
บ๊ายบายค่ะแม่
ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม ขอบคุณสำหรับการเลี้ยงดูนะครับ ส่วนเบลินไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะปกป้องเบลินเอง
เอาล่ะดีแลนไปกันเถอะ
งั้นเราไปกันเถอะ